สวัสดีครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วอย่าเพิ่งกด
สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่มินิมูราฟาร์มครับ จะพาเนวามาทำกิจกรรมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
เอ้ย
เนวาพร้อมไปหรือยังครับ
ลง
อย่าเขย่า
พร้อมไปแล้วครับ
โอเค ไป ถ่ายเลยถ่ายเลย จะถ่ายแล้วลงไป
มันกำลังถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่กดอีกทีนึงอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
แม่ไปลงมา
กดอีกทีนึงละ ถ้าไฟกระพริบคือถ่าย อย่ากดปุ่มขวาสิมองรู ตั้งตรงๆ
อ๋อ วันนี้เนวามา
ป๊าป๊าถือให้หน่อยเราจะไปเล่นนินจามา
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่ว่าถืออย่างป๊าป๊าเนี่ย นี่ว่าถือตรงๆอย่างเงี้ย
ป๊าแปลให้ป๊าป๊าแข่งแรงๆเลย
ถืออย่างเงี้ย
ป๊าป๊า เอาวางไว้ก่อน
แปลงไงอ่ะ
ป๊าป๊า ป๊าฟัง นู่นรถไฟ
ถือไว้ไหม
ไม่ถือไม่ถือ เดี๋ยวหล่น
ป้าไปทำสบู่ก่อน ไปทำสบู่ให้อาหารสัตว์และทำกิจกรรมไปด้วย ป้ามันเป็นลอกมันเดี๋ยวมันไม่ทันทำสบู่
ไปเลยไปเลย
ไปลง
ไปละยายอยู่นี่เหรอยายขันไป
แม่ก็มานั่งดูเขาทำสบู่
เอาพูดเลยป๊าป๊า
อะไรนะ
พูด
หลังคาเหลือง
พูด
ฮะ
พูด
สวัสดีครับ
อ๋อหลังคาเหลืองอ๋อ
วันนี้เนวามาทำกิจกรรมอะไรจับติดจับ ทำอะไรครับ
มาทำ
จับตรงๆอย่าแกว่งไปแกว่งมา
ขึ้นรถไฟเร็วๆขึ้นรถไฟ
แม่แล้วถ้ามันไม่อยู่แอร์
จะขึ้นรถไฟครับ
อยู่ในรถเยอะไปหมดเลย เขาบอกว่ามันมีปลูกข้าวด้วยเนวาที่เนวาเห็นสไลเดอร์อะ แม่เตรียมที่อาบน้ำมานะอยู่ในรถเอาไหม นั่นน่ะ สองกิจกรรมเปลี่ยนได้หนึ่งเรื่องสบู่กับทำพิซซ่าก่อน
ช่วย
ถ้าเนวาอยากทำอย่างอื่นเนวาก็เดินไปเปลี่ยนตรงเคาน์เตอร์เอา
ระวังเหยียบน้ำ
ไปทำสบู่นะ
เออ
พูดเลย
สบู่เอาไว้ใช้ได้ด้วยนะ
พูดป๊าป๊า
โอเคไปตรงนู้นเลย
มาแล
พูด้
ว
ป๊าป๊าพูดเร็วๆ
เดี๋ยวเนวากำลังทำสบู่ครับ เดี๋ยวเนวาทำสบู่เสร็จแล้วค่อยดู
สีน้ำตาลเป็นกิ่งนะ นี่ค่ะ ถ้าเรียงชื่อขวามาซ้ายนะคะ
ตัวการ์ตูนจะเรียงกี่ตัวก็ได้นะคะแดง ตัวการ์ตูนต้องใส่ตัวการ์ตูนใส่ชุดตกแต่งก่อนลูก
เขาตกแต่งก็คือสิ่งที่มันจะอยู่ในสบู่
ตกแต่งสวยก่อนแล้วค่อยใส่สีนะ
เห็นไหม สิ่งที่จะอยู่ในสบู่นี่ชุดตกแต่ง
ตกแต่งสวยก่อนลูกแล้วค่อยผสมสีนะคะ มีขวดเบาๆ
เดี๋ยวแม่ใส่ NEVA ให้
คน
สีแดงมาเร็ว
คนก่อนคนก่อน
จับจับจับข้างล่าง
อยู่หน้าพัดลมอย่าช้านะคะเดี๋ยวสบู่แข็งตัว
ได้แล้วครับ
ตัววีอยู่ไหนอ่ะ
หลายอันดิ
คนเลยคนเลย
ได้แล้วเห็นไหม มีถูกใจแล้วค่อยๆเทลง ได้ไหมคะ
แม่หาตัววีไม่เจอ
ลาดเยอะค่ะ
โหตัวบีเหรอ
แม่หาวีให้หน่อย
ได้ไหมสีม่วงไหม
สีม่วงไหมโอเคอาเทเลยค่ะค่อยๆเลยได้ถูกใจแล้วก็ค่อยๆ
เอาวางก่อนเนี่ยมันจะได้เป็นแบบนี้
ใส่กิน
แม่เจอตัว
ได้แล้วมามี
เดี๋ยวแม่หาตัววีก่อนลูก นี่ไงเจอแล้ว แม่ยังไม่เต็มไม่งั้นมันใส่น้ำไม่ได้
เขาใส่ให้เต็มเลย
เดี๋ยวมาถ่ายรูปหน่อยลูก
หันหน้ามา
แม่เหยียบหน่อยถ่ายเดี๋ยว แม่ถ่ายกันเนวานี่แม่อยู่นั่นนะ
วิดีโอ
มาหันกลับบ๊าหัน
ป๊าป๊าถ่ายให้ไงเดี๋ยวว่าทำกิจกรรมไปสิไม่ต้องถือ
อ่ะออฟถ่ายหนูกับเนวาให้หน่อยให้เห็นถาดสีเนี่ย ถ่ายมุมสูง แม่ไม่เป็นไรแม่นั่งนั่นแหละ
จะไปเดินดูนะ
มันไม่ติด ให้เห็นถาดสีเยอะๆสิมุมสูง มองเนวามองกล้องเร็ว สองนิ้วก่อนสองนิ้วก่อน สองนิ้วก่อนเร็ว
อ่ะ
นี่เนวาเลี้ยงอีก
<laughs> แล้วมันกัดเอานะ ว่าข้างหลังเป็ด ห้ามเตะห้ามเตะสับอย่างเดียว ห้ามเตะมัน
แก้เห็นได้คือกันเอาดูสิมันดีหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาว่า
วันนี้เราจะไป ที่เราอยู่ที่นี่
มาก็ถ่ายตัวเองสิ
ป๊าป๊า เอาป้าถ่ายไปให้เพื่อนในวันดูหน่อย จะถ่ายไปให้พัตเตอร์ดูหน่อย
ได้ โอเคอันเนี่ย ป้าถ่ายอยู่เนี่ย อ้าวนี่ว่าพาทัวร์ ทัวร์อะไรครับวันนี้
ว่า
ทัวร์สวนสัตว์ ป้าเดินไปแล้วบรรยายที่ว่าเจออะไรบ้าง นี่ตัวควายหรือเปล่า ใช่ควายปะครับ
ใช่
ทำไมควายมันเขาสั้นล่ะ ไม่ต้องจับไม่ต้องจับป้าถ่ายให้
กินอะไรอ่ะ
ขี้ควายไง
ที่มันเหรอ
ใช่ครับ
ให้สูให้ ไป แล้ว
ร้องเพลงให้ฟัง
ใช่เนี่ยมันมีข้างหลังอะไรนู่นน่ะ
ไหน
อะไร ใช่มันมีข้างหลังมันเป็นโค้งแบบนี้
ตัวสันหลังมันไงครับ
เอาไข่ให้หน่อย สอง ไหนพ่อหนุ่มโกโปยิ้มให้แฉ่งให้แม่หน่อยสิหนึ่งสองยกสองนิ้ว โอเค ไปทำพิซซ่า พี่จ๋า ถ้าทำกิจกรรมทำพิซซ่า
ที่จมูกมันได้ไหม
ไปกินอาหาร ดูแล้ว แม่ เอาไปกันไหมเขาเหลือไว้ให้อาหารควายเนี่ย
เดี๋ยวไปเลย
เนี่ยว่าอยากให้ควายหรือให้หมูแม่จะได้ไปเอากัน
ให้หมู
เสียงแพะ
อุ้ย
เนวาเนวาให้ตัวนี้ครับ เนวาอะ ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้
โอ้โห โอ้ยโอ้ยหมดหมดหมดโอ้โห
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นอยู่อยู่อยู่ อยู่
มาเร็วมาทำพิซซ่ากัน เดี๋ยวไม่ทันรอบพิซซ่าลูก เดี๋ยวค่อยออกมาเล่น
ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวให้น้องหยิบแป้งขึ้นมาหนึ่งกำมือนะครับ
หยิบขึ้นมาครับหนึ่งกำมือฟังพี่เขาครับ
หยิบขึ้นมาครับหนึ่งกำมือครับ
เอาแป้งมาหนึ่งกำมือเรามาใส่ไหนครับโรยได้เลยโรยเลย
โรยที่พื้นอ่ะ
โรยตรงนี้
ที่พื้นโต๊ะเออ
โอเค
แล้วก็มือเกลี่ยๆกระจายกระจาย
พอยังครับ
เอามือกระเกลี่ยกระจายกระจาย
ครับ
นะ ไม่หายหรอก เออ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่จะแกะแป้งให้น้องปั้นนะครับให้น้องปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆนะครับห้ามฉีกห้ามบีบห้ามขยำนะครับ
ปั้นยังไงนะคะกลมๆปั้นเป็นกลมๆลูก
ปั้นเป็นก้อนกลมๆเหมือนฟองเลยครับ
ลองหล่นนะ
บ้านได้แล้ว
มืองี้มืองี้
โอเค
ยังไม่กลมยังไม่กลม
ได้แล้ว
ปั้นไปอีก ให้มันกลมเป็นลูกปิงปองเลยเนี่ยวะ นวดไปงี้นวดนวดเอามือกดนวดนวด
โอเคได้ยัง
ยังได้ยัง ให้พี่เขาถามสิ
ถ้าคิดว่ากลมแล้วเอาวางแล้วฝ่ามือกดให้แบนได้เลยครับ
เฮ้ยบ้านได้ไหม
เอาดันเอามือบี้บี้ให้มันแบนให้มันเป็น
ทำงี้ทำงี้แม่สอน ข้างนี้ เอาไม่ต้องกดสิทำให้มันกลมสิ
ไม่ต้องทำให้มันแบนแล้วนี่
นะเขาบอกให้แบนแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อแบนแล้ว
กดให้มันเป็นแผ่นบางๆครับ
แล้วก็ใช้ไม้กิ้งๆได้เลยครับ
เอออย่างนี้แหละ
กิ้งขึ้นลงให้สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมพลิกกลับด้านแป้งบ่อยๆนะครับ
ขึ้นลงขึ้นลงให้สุดเนวา แล้วก็พลิกกลับด้านแป้งด้วย
ป้ากลับด้านให้ มา
เช็ดมือเช็ดมือทั้งสองคนให้แห้งเลยอย่าให้เปียกน้ำเลยนะ
แต่นี้ขึ้นลงให้สุดยืด
เอามานวดแป้งพิซซ่า
เดี๋ยวก่อนกลับด้านแป้งก่อน
ฟังพี่ฟังพี่จะสอนฟังพี่
ขึ้นนี้ขึ้นลงให้สุดชึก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 
แป้งขึ้นมาติดกับมือแบบนี้
เออ
กดขึ้นมาปึ๊บ
อ้าวกลับด้านแป้งมา
แล้วไงต่อครับลงพื้น แล้ว
อ้าว
ด้านนี้ด้วยดิด้านนี้มันยาวแล้วไง
ก็เฟี้ยงลงพื้น อ่า
แล้วด้านนี้นี่ให้มันยาวด้วยเนี่ยยาว
เพื่อไม่ให้แป้งติด
ขึ้นเลยขึ้น ขึ้น ขึ้นลงลงด้วยสิให้มันเป็นกลมๆอ่ะมันกลมยัง
อีกหน่อยนึงอีกเฟี้ยงไปเฮ้ยตุ๊บ
ยังไม่กลม
เอาเฟี้ยงไป
นี่นี่มานี่
ปั้นหยิบน้ำมันอ่ะย้ำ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 ปั้นกับพื้นก็ได้
ได้มานะคะไปเรื่อยๆค่
ทำยังไงล่ะ
ปั้นกับพื้นพื้นกับพื้น
ะ
อันนี้อ่ะ
เออแค่ใส่แป้งแล้วขึ้นละนี่คือแบบแป้งเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้หน่อย
ได้แล้ว
ยัง
หมุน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 
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
หมุนหมุนนี่หมุนหมุน
ถ้าคิดว่ากลมแล้ววางแล้วก่อนกดแป้งแล้วเดี๋ยว
ตรงยัง
อ้าวแม่ช่วย
กลมเอามือสองมือสองมือปั้นกลม
อาปาก
พี่บอกให้กดให้แบน
ทางนี้ มันต้องเป็นพิซซ่าที่เรากินน่ะ
กดแรงๆเลย เดี๋ยวพี่จะให้เครื่องมือกดอีกตัวนึง พลิกกลับด้านกลับด้าน
แล้วกดอีกรอบครับ
พอยังถามนะดิ
ยัง
กดอีกกดอีก
ใหญ่กว่านี้เหรอ โอ้โหเอาใหญ่กว่านี้อีกเอา
กิ้งไป แล้วกลับมากิ้งอีก หมุนไปหมุนมาถอยหน้าถอยหลังเลย
ได้ยินเสียงบินไปไหม
แป้งตกไปด้านหลัง
ขอบอกเปล่า
เอาให้บัส
นี่มาบรรยายที่ถ่ายโกโก้อยู่อ่ะ
ใจเย็นเลยค่อย ดีเอาพลิกกลับด้านแป้งอ่ะ ฮัลโหล
เอา
ฮัลโหล
ไปเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สาดไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พอ ถูถูพอก่อนพอก่อนมันลดเราไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้นพอยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พอยังครับ
สนใจอะไรนี่เอาเอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาตามลำดับลำดับอย่าข้ามลำดับ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ตอนนี้หนูหน้าที่ทำแป้งให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสนใจหน้า
มันต้องบางขนาดนี้เลยนี่มา
นิดนึงนะคะ
ระวังนิ้วนิ้วนิ้ว
หนูแต่งหน้าเนาะ แต่งหน้านะหนูช่วยแล้วนะหนูก็แต่งเองเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ใส่ซอสก่อนเนาะ
เร็วเยอะแต่ไม่กรอบนะเว้ย
เดี๋ยววูขอให้
อย่าเอาแป้งมาแป้งพอแล้วครับแป้งพอแล้วครับ
เดี๋ยวป้าวูขอให้นิดนึงนะ ป้าวูขอให้
ไม่กรอบเร็วเยอะ
อย่าเลยไปนะ
ไม่ได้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 แป้งพอแล้ว
ไม่ได้
นะเขาจะใส่หน้าแล้ว
ใส่หน้าแล้วเนาะ แต่ตัวนี้กินไม่อร่อยนะคะนี่ค่ะแป้งของเราจะมาแข็งนะคะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกินไม่อร่อย
ดูครับดูครับ
เดี๋ยว
ไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้ว
หนูขอให้นะคะถ้าอ่อนนอเซ่ที่ป้าวูให้นะ
ห้ามออกนอกเส้นที่ป้าเขาวงไว้นะ
หนูใช้ลาชอทาเบาๆนะคะ นี่ค่ะ
ป้าถ่ายเหมือนกันเลยว่า
หนูใช้ลาชอเกียร์ให้อยู่ในวงกลมนะคะ
ห้ามเลยเส้นนะห้ามเลยเส้น
เอานั้นตักมาอีกใช่ไหมไม่ต้องแล้วเนาะ มาถ่ายให้หน่อย
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวใส่ให้เฮสับปะรดบานนะคะชิ้นเลยลาสุดท้ายค่ะ
ถ่ายให้เห็นแม่หน่อย นี่
โอเคได้แล้ว
ยังนี่
ได้ อีกใส่
นี่ให้มันทั่วๆสิลูก ไม่งั้นมันจะพองเห็นไหม
ทิ้ง
เดี๋ยวป้าเขามาค่อยบอก
ป๋ายังป๋าทำสุดท้ายให้มาป๋าแผ่นใหญ่ให้
แต่กระจายกระจายทั่วๆหน่อยครับ
ป๋า
เท
มาที่จับ
เอาสับปะรดใส่
สับปะรดต้องวางเอานะให้ทั่วๆนะ ทั่วๆนะ
นี่ทำอะไรอ่ะ นี่มันกะลอจีหรือพิซซ่านะ
แน่
อ่ะตา
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับ
โอ้โหในวันทำกระทั่งพิซซ่าก็เป็นมันจะไหวแบบนี้
อ้าวใส่ให้หมดครับใส่ให้หมด
นะคะ
ใส่เห็ดด้วย
เห็ดก็วางทีละอัน
ใส่ให้ด้วยนะคะ
เออ
เก่งวะมันเก่งยังวะเอาเร็ว เอาจิมันเก่งกว่าจินนี่อีกอ่ะเอาอีก
ต้องไปเอาสบู่ไหม